ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท ตามที่สำนักงบประมาณเสนอและอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติได้เสนอมาและให้ส่งต่อคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือวิปรัฐบาลเพื่อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไป ด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนการคลังระยะปานกลางคือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับทบทวนครั้งที่สองเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาจัดทำกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเพื่อให้หน่วยงานของรัฐนำไปใช้ประกอบการพิจารณาในการจัดเก็บหรือหารายได้การจัดทำงบประมาณและการก่อหนี้ของหน่วยงานของรัฐตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังต่อไปตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเสนอสำหรับเป้าหมายการคลังของแผนการคลังฉบับนี้ยังคงยึดเป้าหมายตามแผนการคลังระยะปานกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับทบทวนคือรัฐบาลยังคงมุ่งเน้นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายแบบขาดดุลในระยะสั้นเพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพและมุ่งเน้นการปรับลดขนาดการขาดดุลให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในระยะปานกลางทั้งนี้หากในระยะต่อไปภาวะเศรษฐกิจไทยสามารถขยายตัวได้อย่างเต็มศักยภาพภาครัฐสามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งทางการคลังทั้งทางด้านรายได้รายจ่ายและหนี้สาธารณะได้เป้าหมายการคลังในระยะยาวจะกำหนดให้รัฐบาลมุ่งสู่การจัดทำงบประมาณสมดุลในระยะเวลาที่เหมาะสม